กลับเข้ามารับชมเรื่องเล่าเปิดตำนาน ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปรับชมรับฟังพิธีการฝังเสาหลักเมืองด้วยการสังเวยคนทั้งเป็น หรือที่เราเคยได้ยินกันก็คือ อินจันมั่นคงนั่นเองนะครับ ว่าจริงหรือไม่ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เดิมประเพณีไทยแต่โบราณ เมื่อมีการสร้างเมืองใหม่ณที่ใดก็ตาม สิ่งที่ต้องทำเป็นประการแรกคือ การหาฤกษ์ยามอันดีสำหรับการฝังเสาหลักเมือง จากนั้นก็จะดำเนินการสร้างบ้านเมืองกันต่อไป ประเพณีการตั้งเสาหลักเมืองนั้น มีต้นกำเนิดมาจากประเพณีของพราหมณ์ ซึ่งรุ่งเรืองอยู่ในชมพูทวีป หรือประเทศอินเดียในปัจจุบัน และประเพณีพราหมณ์นี่เองก็ได้เผยแพร่เข้ามาในแหลมทอง เกิดจากการเดินทางเข้ามาค้าขายของพ่อค้าชาวอินเดียในสมัยโบราณ ที่เข้ามาค้าขายและตั้งรากฐานวัฒนธรรมที่เมืองนครศรีธรรมราช อันเป็นเมืองใหญ่ของภาคใต้ในสมัยนั้น จนกระทั่งประเพณีพราหมณ์เผยแพร่เข้ามาสู่เมืองสุโขทัยและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็ตาม ประเพณีพราหมณ์หลายอย่างก็เป็นพิธีที่นับเนื่องกันอยู่ในการพิธีต่างๆ และเราก็จะได้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ การตั้งศาลพระภูมิภายในอาณาเขตบ้านของเรา และสิ่งนี้ก็เป็นประเพณีที่เรารับมาจากพราหมณ์ ไม่มีในพระพุทธศาสนา ฉะนั้น ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด จะไม่มีการตั้งศาลพระภูมิในบ้านเลย การตั้งเสาหลักเมือง เมื่อมีการสร้างเมืองขึ้นใหม่นั่นเอง ถึงแม้ว่าธรรมเนียมการตั้งเสาหลักเมือง จะเป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์ก็ตามที แต่ไทยเราก็ได้ปฏิบัติมาจนแทบจะกลายเป็นประเพณีไทยไปแล้ว และบันทึกตามตำนานของอินจันมั่นคง ได้เผยเรื่องราวเล่าสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โบราณถือว่า พิธีสร้างพระนคร หรือสร้างบ้านสร้างเมือง โดยในพิธีนั้นจะมีการฝังเสาหลักเมือง และเสามหาปราสาท โดยจะต้องเอาคนที่มีชีวิตทั้งเป็น ฝังลงไปในหลุม เพื่อให้เป็นผู้เฝ้ามหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรู มิให้โรคภัยเกิดแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้ปกครองนครบ้านเมือง ซึ่งการทำพิธีกรรมดังกล่าวนี้จำเป็นต้องนำเอาคนที่มีชื่ออิน จัน มั่น คง ฝังลงหลุมจะถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงเวลาทหารจะเรียกชื่อ อิน จัน มั่น คง ไปตามบ้านเรือน และหากใครโชคร้ายขานรับขึ้นมา จะถูกนำตัวไปเลี้ยงดูอย่างดี อิ่มหนำสำราญ โดยไม่บอกอนาคตล่วงหน้า ว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นกุศโลบายถึงปัจจุบัน คือพ่อแม่จะสอนเราเสมอว่า เวลากลางค่ำกลางคืน ถ้าใครเรียกชื่อห้ามขานรับ เพราะนั่นอาจจะเป็นภูตผีปีศาจที่มาเอาชีวิตลูกหลานไปก็เป็นได้ แต่ความเป็นจริงก็คือ เมื่อสมัยก่อนนั้น จะมีการออกตามหาคนที่มีชื่ออินจันมั่นคง เพื่อนำไปฝังลงหลุมทั้งเป็นต่างหาก พ่อแม่จึงสร้างกุศโลบายนี้ขึ้น เพื่อให้ลูกหลานเกรงกลัวไม่กล้าทำเช่นนั้น ในการเลือกคนที่จะเอามาทำพิธีกรรม ต้องเลือกให้ได้ตามที่โหรพราหมณ์กำหนด ต้องไม่ใช่นักโทษประหาร และจะต้องเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างกัน มีตั้งแต่คนมีอายุ จนถึงเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชน และต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ถ้าเป็นเด็กชายต้องไม่มีรอยสัก ผู้หญิงต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียร่ำลาญาติพี่น้องเสร็จแล้ว ก็จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับพระราชทานรางวัล ซึ่งก็คงไม่มีใครเต็มใจที่จะรับสักเท่าไหร่นัก แต่แหล่งที่มาบางที่ก็บอกว่า เลือกตามความสมัครใจ ไม่มีการบังคับใดๆ เพราะคนเหล่านี้ถือว่า ตนได้ทำเพื่อชาติ ได้รักษาบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัย และเมื่อได้ฤกษ์ยาม ก็จะแห่แหนพวกเขาไปตามหลุม และทำการสั่งเสียกับพวกเขาว่า ให้คอยเฝ้ารักษาประตูเมือง และพระราชวังไว้ และให้แจ้งข่าวให้รู้โดยทั่วกัน หลุมเสาหลักเมืองนั้น จะผูกเสาคานใหญ่ ชักขึ้นเหนือหลุมนั้นระดับสูงพอสมควร และโยงไว้ด้วยเชือกสองเส้น ครั้นเมื่อถึงวันกำหนดที่จะปลิดชีวิตพวกเขา จะมีการแห่นำก่อน และเมื่อชาวบ้านมาชุมนุมกัน เขาก็ตัดเชือกปล่อยเสาหรือซุงหล่นลงมาทับศีรษะผู้เคราะห์ร้าย ที่ตกเป็นเหยื่อของการถือโชคถือลางนั่นเอง บี้แบนอยู่ในหลุมเสาหลักเมือง โดยคนไทยโบราณเชื่อว่า ผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้จะกลายสภาพเป็นอารักษ์จำพวกที่เรียกว่าผีราษฎร เจ้าขุนมูลนาย รวมถึงคนสามัญบางคนก็กระทำการฆาตกรรมแก่ทาสของตนในทำนองเดียวกันนี้ เพื่อให้เป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์ที่ตนฝังซ่อนไว้ นอกจากนี้ ในบันทึกของวันวลิตซึ่งเป็นชาวฮอลันดา ที่ได้เดินทางมาพำนักในกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง กล่าวไว้ในบันทึกของเขาตอนหนึ่งว่า ที่กรุงศรีอยุธยามีพิธีก่อนการสร้างประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เรื่องหนึ่ง คือการโยนผู้หญิงตั้งครรภ์ลงไปในหลุม แล้วตอกเสาลงไปให้ตายทั้งเป็น โดยหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นผีอารักษ์เฝ้าประตูเมือง ประตูทั้งหมด ประตูเหล่านี้ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยาม พระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงตั้งครรภ์2 คน ลงใต้เสาแต่ละเสา และจำเป็นต้องใช้หญิงตั้งครรภ์ถึง68 คนสำหรับประตู 17 ประตูนี้ อย่างไรก็ตาม วันวลิตได้เล่าต่อว่า หลังจากได้ผู้หญิงตั้งครรภ์มาทั้งหมดเพื่อเตรียมการทำพิธีแล้ว จู่ๆก็มีผู้หญิง5 คนคลอดบุตรเสียก่อนทำให้เกิดความสังเวชขึ้นมาในพระบรมมหาราชวัง ออกยาจักรีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านั้นไปและคงเหลือเพียงตัวแทน4 คนเท่านั้นที่ถูกโยนลงหลุมไป วันวลิตยังเล่าอีกว่า ไม่เพียงประตูวังเท่านั้น การสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวังก็ทำพิธีนี้เช่นเดียวกัน ดังบันทึกตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวังหอสูงหรือที่ประทับ ใต้เสาแต่ละต้น จะต้องโยนหญิงมีครรภ์คนหนึ่งลงไป หญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี เชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วจะกลับกลายมาเป็นปีศาจที่ดุร้าย ไม่เพียงคอยปกปักรักษาเสาซึ่งตนถูกโยนลงมาข้างใต้ แต่ยังช่วยให้บ้านเมืองพ้นจากโรคภัยอีกด้วย แม้วันวลิตจะย้ำว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด และธรรมดาหลังจากเรื่องนี้เริ่มตกเป็นประเด็น ทำให้หลายฝ่ายก็ออกมาค้านว่า ไม่จริง ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ความเชื่อเรื่องฝังคนทั้งเป็นนี้เข้าใจว่าเป็นการบอกเล่าสืบต่อกันมา เป็นการเชื่อแบบชาวบ้านโดยไม่มีหลักฐานยืนยันจนถึงกับต้องนำมาเขียนเป็นประวัติศาสตร์ก็มี เท่าที่พบมีอยู่แห่งหนึ่งคือการฝังหลักเมืองของกลางเมือง ในหนังสือประวัติศาสตร์จังหวัดภูเก็ตฉบับฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ได้กล่าวถึงการฝังหลักเมืองไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทร ได้ถึงอสัญกรรมแล้ว พระยาถลางหรือคุณทองพูน ได้เป็นเจ้าเมืองถลาง ได้จัดหาสถานที่เพื่อสร้างเมืองใหม่ขึ้น และได้ตกลงให้สร้างเมืองใหม่ขึ้น ที่ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลางในปัจจุบันนี้ เรียกว่าบ้านเมืองใหม่ เมื่อจัดหาที่ได้แล้วจึงได้ประกอบพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อฝังหลักเมือง โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์รวม32รูป เจริญพุทธมนต์อยู่7 วัน 7 คืนแล้วจึงให้นายอำเภอป่าวร้องหาตัวผู้ที่จะเป็นแม่หลักเมือง ผู้ที่จะเป็นแม่หลักเมืองได้ ต้องเป็นคนที่เขาเรียกกันว่าสี่หูสี่ตาหรือกำลังตั้งครรภ์นั่นเอง การป่าวร้องหาตัวแม่หลักเมืองนี้ ได้ป่าวประกาศร้องไปเรื่อยๆ ไปตลอดทุกหมู่บ้าน ว่าโอ้เจ้ามั่นโอ้เจ้าคง อยู่ที่ไหนไปประจำที่ ในที่สุดจึงได้ผู้หญิงชื่อนางนาคท้องแก่ประมาณ8 เดือนแล้ว นางนาคได้ขานตอบกลับ3 ครั้ง แล้วได้เดินตามผู้ประกาศไป ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เมื่อไปถึงหลุมที่จะฝังหลักเมือง นางนาคก็กระโดดลงไปในหลุมนั้นทันที ฝาหลุมก็เลื่อนปิด เจ้าพนักงานก็กลบหลุมฝังศพหลักเมือง เป็นอันเสร็จพิธีฝังหลักเมือง ตามเรื่องข้างต้นนี้ไม่มีในพงศาวดาร คนเขียนขึ้นตามที่เคยฟังเขาเล่าขานกันมา